สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาแล้วจ้า วันนี้เรามีหนังสือที่น่าสนใจมาคุยกัน นั่นก็คือกลยุทธ์ยุทธวิธี ผู้นำแบบซุนวูนะคะ ถามว่าทำไมเราต้องเลือกอ่านหนังสือลักษณะนี้ เพราะคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนสามารถเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพได้ ในขณะที่คนอีกกลุ่มกลับไม่ได้ หนังสือเล่มนี้จะตอบคำถามนี้ให้คุณได้อย่างดีทีเดียว เรื่องย่อของหนังสือเล่มนี้บอกเล่าเกี่ยวกับการใช้กลยุทธ์และยุทธวิธีในการบริหารและการตัดสินใจของซุนวู ผู้สร้างปรัชญาการสงครามซึ่งมาจากประสบการณ์จริงในสงครามโบราณ ตัวละครหลักในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ซุนวูเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทหารนักการเมือง และผู้นำองค์กรที่ต้องเผชิญกับความขัดแย้งในชีวิตประจำวันที่ต้องใช้เปรงเพื่อชนะปัญหาและลดความสูญเสียอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีเป้าหมายคือการสร้างกลยุทธ์ที่ทำให้สามารถชนะได้ในทุกสถานการณ์ ในส่วนของจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ ต้องยกให้เนื้อหาและคำสอนที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ตามยุคสมัย โดยหนังสือได้ถ่ายทอดข้อคิดในรูปแบบที่เข้าใจง่าย และเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน นอกจากนี้หนังสือยังมีการวิเคราะห์สถานการณ์จริงและยกตัวอย่างที่ช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ซับซ้อนได้ง่ายยิ่งขึ้น เมื่อเราวิเคราะห์เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ จะพบว่ามันมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เนื้อหาฉบับนี้เป็นการผสมผสานข้อมูลจากประวัติศาสตร์จริง และการบริหารยุทธศาสตร์ ซึ่งเปิดโอกาสให้เราได้คิดวิเคราะห์และนำไปใช้ในชีวิตจริง ตัวอย่างที่ให้มาทำให้เรารู้สึกว่าที่เขียนมานั้นมีความสมจริงและเชื่อถือได้ ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันไปวันๆ ในเรื่องของตัวละคร ซุนวูถือได้ว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก เขามีพัฒนาการในการคิด การวางแผน และการทำสงครามที่ฉลาด เกมที่เขาลงมือทำดูเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อน แต่เมื่อมองลึกลงไปกลับมีรายละเอียดมากมายที่ทำให้เราต้องทึ่งในความเฉียบแหลมของเขา การเห็นว่าเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรารู้สึกผูกพันกับเรื่องนี้ ในด้านภาษาและสำนวนการสื่อสารในหนังสือเล่มนี้มีความเข้าใจง่าย และไม่ใช้ศัพท์ที่ซับซ้อนเกินไป ใช้ภาษาที่เรียบง่ายแต่ถึงแก่น ไม่ว่าคุณจะเป็นใครจากไหนก็สามารถเข้าถึงความหมายที่ลึกซึ้งได้ นอกจากนี้ยังมีการใช้คำที่ทำให้เรานึกภาพตามได้ง่าย เช่น การเปรียบเทียบสถานการณ์รบกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งเชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน ในมุมมองส่วนตัวของ Admin Ploy เนื้อหาที่แอดมินชอบสุดๆ คือคำกล่าวที่ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง คำนี้ไม่เพียงช่วยให้เราประสบความสำเร็จในสงคราม แต่ยังใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ตั้งแต่การทำงานสังคมไปจนถึงความรัก สิ่งที่เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้สามารถเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ในการจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้จริง กลุ่มเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้คือผู้ที่สนใจในกลยุทธ์และการบริหาร สามารถนำไปใช้ในงานหรือการดำเนินชีวิตส่วนตัว ไม่เพียงแต่ผู้บริหารหรือคนทำงานเท่านั้น แต่ทั้งนักศึกษา ผู้ที่กำลังมองหาแนวทางในการพัฒนาตนเอง และที่สำคัญคนที่อยากจะเป็นผู้นำที่ดีในอนาคต หนังสือเล่มนี้จะสอนคุณให้เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และมีกลยุทธ์ที่ชัดเจน แล้วในที่สุด ถ้าจะสรุปและแนะนำ ให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ เก้า เต็ม สิบ เพราะเนื้อหาค่อนข้างน่าสนใจและมีการจัดวางที่เป็นระบบมาก แต่แค่บางครั้งอาจรู้สึกว่าหนักไปบ้างถ้าต้องรอบเทรนมากไปหน่อยค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาหนังสือที่สอนคุณเกี่ยวกับการเป็นผู้นำและกลยุทธ์ที่ทำให้เกิดผลสำเร็จต่างๆในชีวิต ก็แนะนำว่าให้หามาอ่านกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะคะ และหากสนใจสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ สามารถคลิกที่ลิงก์ในรายละเอียดของคลิปได้เลย นอกจากนี้ก็ไม่อยากให้พลาดการติดตามช่อง YouTube ของ Admin Ploy ด้วยนะคะ จะมีหนังสือดีๆ มานำเสนออีกเพียบเลยค่ะ